หัวขี้เลย
เฮ้ยตามกูมาเลยเฮ้ย โดนเลยครับ ลงไปโดนเลยครับหลุดเอ้ยหลุด เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยโดน เฮ้ยโดน เฮ้ยเฮ้ย โลกเหมือนกันเลยตอนนี้
โอ้โหเห็นช็อตกันเลย สวิงสวิงสวิง อุ้ยระวัง ใหญ่
เป็นปีอะ
โดนนะครับ
คำเตือนก่อนดูช่องเฮียเฮียเฮียรายการนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและภาษา อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับเด็กๆทุกคนนะแล้วก็อย่าลืมดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับเฮีย ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยววันนี้จะไปแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
อ๋อ
เสียงคุ้นๆใช่ไหมไอคนฝั่งตรงข้ามอ่ะไหนหันกล้องมาดิ
เขากลับมาแล้ว
โอ้
ขอโอกาสหน่อย
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วคู่หูดูโอเดี๋ยววันนี้เราจะไปล่าอะไรกัน
กระสูบ วันนี้ไม่ได้เราวันนี้ผมจะไปสอนโปรเบียร์ตกกระสูบนะครับ สอนคนนี้ตกกระสูบนะฮะไม่เคยได้สักที
ไม่เคยได้
ไปถึงที่ก็ไม่ได้ เดี๋ยววันนี้กูจะพามึงตามฝูงถ้ามึงจะไม่ได้อีกวันนี้เบียร์โดดน้ำแน่นอน
โดดแน่
โดดน้ำแน่นอนถ้าว่ามันไม่ได้กระสูบรอบนี้นะโดดน้ำชัวร์
ต้องได้เพราะไม่อยาก
เดี๋ยวบอกแต่นั้นไว้ตั้งแต่ต้นจะลงเลยบอกว่าถ้าไอ้นี่ไม่ได้กระสูบนะให้มันลงน้ำเลย
ลากเลย
ให้ลงน้ำอยู่ในน้ำก่อน
โอเค
ไปเดี๋ยวสายตอนนี้กี่โมงวะ
ตี 5:10 กว่าแล้ว
ตี 5:13
ไปเจอกัน
ถึงแล้วเนี่ยแม่งวนสองรอบมั่วซั่วชิบเป๋งเลยเบียร์
ไปไหนมา
มากับมึงทีไรหลงทางทุกรอบเลย
ชวนกันคุยกันหลง
แม่งชวนคุยอยู่นั่นแหละอ้าวเลยทางด่วนเลยทีนี้ นี่ครับถึงก็เดี๋ยวว่าเดี๋ยวต้องไป เลี้ยวไปรับตัวละครลับหน่อย
ตัวละครลับ
เลี้ยวไปรับตัวละครลับหน่อย
เดี๋ยวรู้ว่าเป็นใคร
เดี๋ยวมาดู นะครับ ไหนตัวละครลับถ่ายยัง
ยัง
ถ่ายยังสรุปเป็นไอเบียร์หรือไอเบียร์ ไม่ใช่ฮะ
สรุปเป็นใคร
หันเลย
แทนแทนนี่สุดหล่อ
คนตกปลาไม่เป็น
วันนี้มาลงที่ไหนกันครับเฮียโป้ง
ไต่นัดเจ้าพระยาครับ
ไต่นัดเจ้าพระยา
เดี๋ยวเผื่อใครอยากมา
ไม่ คือไอเบียร์ มันเป็นโรคกะโหลกคือตกกระสูบไม่ค่อยได้
วันนี้
แม่งไปถึงที่ไปถึงหน้าฝูงแม่งตกไม่ได้
จริงๆอ่ะมันต้องบอกว่าไม่ใช่ว่ากระสูบไม่ได้แม่งไม่ได้ทุกอย่าง
ดูดิเขาลุมแกงผมกันนะครับสองพี่น้อง <laughs> ไปเดี๋ยวไปเจอกันบนเรือ
ไป
ไป
เรือเรียบร้อยโอ้วันนี้มีอะไรมาเทสนะ
นี่มีคัน Richman Instinct เวทใหม่คันของอัน
อันน่ะ
เวท4 ถึง 10คันเลยลอก
เอ้ยลอกนี่มันดูทำไมมันดูเอ้ย ถูกไม่ใช่เนี่ย
ลอกถูกๆลอกหลักร้อยไง
นี่มันถูกนี่
แล้วดูสีสันดิ
หลักร้อยนี่คือผลิต100 ตัวฮะ100 กว่าตัวเอ้ยกี่ร้อยตัวนะ
นี่
1,000 ตัว
1,000ตัวในโลก
1,000 ตัวในโลกนะ
มาอยู่ที่นี่ตัวหนึ่งนี่
แน่นอน
อยู่คุณไหมกูก็มี
มีเหรออ๋อ
เอ้ยแต่เขาบอกว่าคนมาเลเซียคนอะไรพวกนี้เห็นนี่คือ เขาอยากได้นะ
อยากได้เลยเหรอ
เอ้ยแต่เรื่องนี้เรื่องจริง
จริงจริง
คือ
นี่มันมากันนี้ด้วยให้ดู
อ๋อที่เปิดขวด
นี่
นี่
ไอ้พูดเสียที่เปิดขวด
ดูเลขด้วย
นี่มึงดูมันสลักไว้
อ๋อแนวเพจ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 
นี่
779
limited ไอ้ห่านี่บอกที่เปิดขวดโหเสียเลย
อ๋อไม่ใช่ใช่ตัวที่อยู่ในตู้วะที่ว่าเป็น
โชว์ซะเท่
นี่มาอันนี้
นั่นอ่ะ
เฮ้ย
ด้วย
สายใหม่ตัวใหม่
สายสี่กัว
ซีกัวตัวนี้ของที่ผมเปลี่ยนเป็น
นี่
ในนี้เบอร์ 1.5 ไอ้นุ่นเบอร์ 1 ใช่ไหม
เบอร์ 1
เบอร์หนึ่ง
เขาเรียกเลือกใช้ของตัวเดียวกันก็คือแม่งลื่นและแม่งไม่แพงด้วย
ลื่นมากและดีมาก
จัดไป
เท่าไหร่นะปง
ถ้า
55
150 เมตร550 บาท
โคตรถูก
แต่ที่ร้านก็จะมี200 เมตร300 เมตรด้วยนะ
และดูสายดูความเงาสาย
Made in Japan
ดูความเงาสายแต่ละอันดูเลย
วับวับ
คือไป
ได้ทุกสายแหละ
แต่ได้ดูสาย
jigging ก็ได้
เอ้ยเบียร์โดดน้ำเลย
ฮะเอาเลยเหรอ
หาอะไรทำมึง
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปลุยกันครับ
ไม่ค่อยได้ตกเอาสายไทลีนมาต่อช็อคเนี่ยไทลีน15 ปอนด์
แล้วก่อนใช้ได้จริงวะ
ดูดิ ใช้ได้จริงเนี่ยต่ออยู่
ต่ออยู่
ไอ เบียร์บอกว่า
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
ไอเบียร์ใช้อะไรเบียร์ใช้อะไร
เอ็นก่อสร้าง
ไม่ใช่ก่อสร้าง
<laughs> ตาละ ใช้ได้จริงแต่ว่าเราอยากลองไงเราอยากลองเห็นเขาพูดกันอะไรเงี้ยอยากลอง
ใช่ ได้มันได้
เฮียโป้งก็เอ็นไทลีนนะ 15 ปอนด์เอง
เนี่ย
สีส้มด้วย
สีส้มแป๊ดเลย
ไม่ได้ใช้ฟูโรนะเพราะว่าปลาที่เรามาตกวันนี้ก็คือกระสูบมันไม่มีฟันครับใช้ได้ครับใช้ได้
โอเค ได้ไม่มีปัญหา
ใช่
ยืดหยุ่นเหมือนกัน
ต้อง
โอเค
อะไรครับนั่น
งัดฝากระจาย
ฝากระจุย
เปลี่ยนไม่มั่นใจ ฮะ ก็นั่นน่ะไม่มั่นใจแล้วเปลี่ยน หัวขี้เลย
เฮ้ยตามกูมาเลยเฮ้ย แม่งตามมาเลยเมื่อกี้ แม่งตามตูดมาเฉย แวบ นี่ไงโดนเลยครับ ลงไปโดนเลยครับหลุดเอ้ยหลุด เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยโดน เฮ้ยโดน เฮ้ยเฮ้ย เอ้า เอ้า
เอ้ย
ปะโถเว้ย นี่โหดกว่าปลากระสูบอีก
นักล่าใช่ไหมสุดยอดนักล่า
นักล่าครับ
เออ
สุดยอดนักล่าครับ
ดูดิอะไร
นี่ปลาเสือ
แทนแน่
แม่งเฮ้ยเราก็
ลายหอยมาเลย
โอ้โหลงไปชาร์จเลย
เดี๋ยวเนี่ยโหแต่ตัวไซส์ใหญ่นะดูเทียบกับมือ ไซส์ใหญ่อยู่ว่าบาป
ไม่นี่ยังไม่ใหญ่ยังเล็ก
ยังเล็กใช่ไหมโอเค
ขอคิด
ครับเราก็ตามหาฝูงกระสูบกันอยู่นะครับ ตอนนี้แต่เฮียโป้งกับเฮียแป๊กเขาได้ไปคนละตัวแล้วครับแต่ไม่ใช่กระสูบนะครับปลาเสือ
ไม่นับ
เฮ้ยไม่นับใช่ไหมปลาเสือเฮียโป้ง
ปลาเสือไม่นับติดลบ
เอาเป็น ติดลบ
ไอเบียร์บอกว่าแต่ถ้าไม่ได้ปลาก็หนักเลยนะ
ติดลบ ติดลบกว่าเก่า ไอคนที่มันจะได้มันถือกล้องอยู่เนี่ยแหละ
โอ้ย ตียังฟู่เลยเมื่อกี้ อุ้ยโดนไอ้ติดผักบุ้งไอ้เอ้ย
ปลาตบ ใหญ่อะ
ใหญ่ดิ ต้องอยู่ใต้ผักตบเนี่ย
เอามันไปนอนตาย
โลกไง โลกเหมือนกันเลยตอนนี้
ดูหูเห็นช็อตกันเลย สวิงสวิงสวิง โอ้เกาะเหยื่อ
โคตรใหญ่ครับผม โอเคของจริง
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ มากนี่โอ้โหเป็นไง เห็นช็อต ระวังระวังเฮียระวังงูใต้เรือ เฮ้ยระวังระวังระวัง
เป็นปีอะ
อุ้ยระวัง อุ้ยใหญ่
เป็นปีอะ
นี่3ท่อนนะวันนี้
เอ้ย ไม่เอาเอาสองท่อน
อุ้ยดูไซส์ เป็นไง
โคตรใหญ่เลย
เป็นไงตัวนี้
เลิกแล้วกระสูบ เลิกแล้วตกกระสูบ ใหญ่ใหญ่จัดอะ ต่อจัดเลยอะ
เป็นไงตัวนี้
เหนื่อยดิเมื่อกี้กลัวเลยอะกลัวคันสามท่อนเลย
สั่นเนี่ย มุด
ตึงเปียะ
ขาสั่นเลยเหรอ
ย้ายหมายย้ายหมายสั่นสั่นจริง
สั่นจริงใหญ่ร้าน
เฮียเฮียเฮีย
ได้ปลาแล้วครับต้องมาซื้อน้ำแข็งหน่อย
ไหนอ่ะ
ซื้อน้ำแข็งแช่ปลากัน
ไหน ปลาเนี่ย
นี่โอ้โหตัวเบลอเลยโอ้โห ได้แล้วหนึ่ง
เฮ้ยกูก็ได้แล้วกูก็ได้แล้ว
โหตัวใหญ่ด้วย ปลาเสือ
ปลาเสือตัวหนึ่ง
อ่ะติด
เอางั้นงูนับสองเบียร์ยังศูนย์อยู่
Catch and release
แค่ release ไปแล้วอันนั้นแค่ release ไปแล้วนะครับหัวนี้ใหญ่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 เฮ้ยโอ้โหเบิ่ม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 
ติดลบ ติดลบ ปอนอ่ะถือแล้วก็
19 ปอนด์ประมาณ9 ปอนด์
9 ปอนด์ 9ปอนด์กว่า
9 ปอนด์
9 ปอนด์
โอ้โหยังใหญ่อะครับนั้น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 
ขาสั่นไปข่าวว่าขาสั่นด้วย
ขาสั่นจริงตัวนี้มันแรงดีอยู่
แรงดี
แหมคนถ่ายก็อิจฉาอยู่ มันไม่เป็นตัว
รอคิวอยู่เขาเรียกว่าเครื่องยังไม่ร้อนถ้าเครื่องร้อนเมื่อไหร่เท่านั้นแหละ
เมื่อกี้ถึงกับไม่กล้าเอาคันตัวเองลงเลยนะเว้ยโว้มันไม่กล้าตกเพราะอะไรวะ มันกลัวคันหัก มันกลัวคันหัก
10 20ได้ว่าเหมือนกัน
มันบอกมันไม่กล้าตกมันกลัวคันหัก
โอเค
ผ่อน ธรรมดาที่ไหนครับ
เฮียเฮียเฮีย
สวยอุ้ยแจ๋ว
ไม่ต้องกอเร็วก่อน ไปที่นี่ค่อนข้างขี้เกียจ
อ๋อกินแหนกช้าด้วย
ติดริม
โอ้
โดนแล้ว โดนนะครับ คอยนะพี่เอ้ยนะ เอ้าขึ้นยังไงตายเอง
เดินเข้าไปเลย
ฮะ
ไม่ผ่อนแล้วก็โยกไปโยกมา เอา
ขาด โอ้ยยังอยู่นะน่ะยังอยู่นะ
เฮีย
หน้าลองเปิด
นะลอกเบอร์
ไม่ได้คาด
เอา
ไม่ได้ขาด
ไอ้เหี้ย ทิ้งปลาเฉยกู
ค่อยๆค่อยๆปล่อยมันดิ้นก่อนดิ้นนะถึง ไม่ต้องค่อยดึงไม่ต้องใจเย็น โอ้น้ำลึก
โอ้ลึกด้วย
ผ่าเข้าไปได้ไหมถ้าอย่างเงี้ยไก่
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อที่
แล้วกูได้เป็นไง
แล้วกูคันออก พี่เบียร์ถ่ายเดี๋ยว
ถ่ายอยู่
ถ่าย TikTok หน่อย ถ่าย TikTok หน่อย
ยังไม่ถึง
เอาบี 1.5 ด้วย
ไซเบอร์เลยนะปลา
โอ้
อยู่แค่นี้
วะนะ
gripper แล้ว มีคนโยนทิ้งแล้วอ่ะ
ระวังนะเฮีย
มีคนโยนปลาทิ้งแล้ว โอ้ โอ้ย
โอ้ยเหี้ยช่างโคตรใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่อ่าน TikTok กูอะ โอ้เอา
เฮียเฮียเฮีย
นี่เป็นไง
ได้ช่อนแล้วก็โดนกัดอีกตัวหนึ่งแต่ถ่ายไม่ทันโอ้ยตัวที่กัดก็ใหญ่
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่
ลำบากไหมตะกี้ตอนงัด
โอ้โหก็ตอนแรกก็คิดว่าในใจแล้วไม่ได้ชัวร์หลุดชัวร์ตัวเนี้ย
ยืนงงในดงผักบุ้งเลย
ไต่ยกยกยกเอ้ยได้เว้ยแม่งหลุด
อาปากหวอมาเลย
โอ้โหแล้วคันเวท4 ถึง 8คันเวท4 ถึง 8 คันโคตรเล็ก
หมดแอค
นี่ไม่ต้องขอดูเหยื่อนะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเหยื่อขายไปแล้ว นะ
เรียบร้อย
ซื้อตัวเดียวได้ตัวหนึ่ง
ปล่อยทิ้งเลย
ไม่แจก
แจกอ๋อ
เปล่าไม่ได้อยากแจกหรอกแม่งติด
เอง
แล้วแม่งเป็นมันเข้าไปไม่ได้ จบทริปแล้วนะครับ
Okay.
เหนื่อยอะครับนี่สองแต้มแบบบานๆ
รู้อะไรอะอะไรน้อยๆนะปลาอะไร
อันนั้นปลาของใครอ่ะ
ของผม
เฮ้ยไม่นับไม่นับไม่นับ
ไม่นับเหรอ
ไอ้นี่มันไม่นับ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 โอ้อะไรโอ้อ่อนเลยโอ้
โอ้ยนับเหรอ
โอ้มาตีอย่าปลอมอันนี้
นี่
อ๋อ
มันอย่างอื่น
อ๋ออย่างอื่นใช่ไหม
ไม่นับดูก่อนชะโดตัวเบลอ นะครับตัวเบลอ นี่แล้วก็รีดูช่อนตัวเบลอครับ
น้ำแข็งออก
โอ้ช่อนก็โลกว่าแล้วอ่ะพวกนี้แม่น้ำทั้งหมดเลยนะแม่น้ำหมด
ของจริงอ่ะ
ธรรมดาที่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยอย่าลืม
ครับผม
กดด้วยนะ